Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
บาร์บีคอนนะครั
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
บ สุขสันต์วันเกิดครับ
you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อิ่มไหมครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Good.
Happy birthday to you.
ที่จริงต้องถ่ายข้างหน้ามันสวยกว่า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
นะ
เค้ก happy birthday
you. Happy birthday to you.
น่ารักเชียว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อะไรคะ
ไปไหนครับ
ไปโรงแรมโนโวเทลสุขุมวิทยี่สิบค่ะ
ไปทำอะไร
วันนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ต Tattoo นะคะ แต่ไม่รู้ทำไมเขาจัดในโรงแรมเหมือนกัน
ฉลองวันเกิดเหรอ
ใช่แล้ว ไปฉลองวันเกิด
ที่จะรักที่ไม่ทอดทิ้งกัน รับฟัง เรื่องราว เกิดขึ้นนั้นเมื่อเธอเจอฉันเพราะรักที่เปลี่ยนไป ไป รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ไปจากวันที่ผู้ร้ายจะมา เอ้ย เธอจะเลือกที่จะไปจุดไหน จะเจอ ฉันรัก ตลอดไป คำสัญญา แล้วไม่นาน จากไป แต่จะคงไม่ยังใฝ่ฝัน ไม่รักกันแล้วอยากรู้อยากรู้อยากรู้ว่าฟ้า แต่ทำไมทำไมต้องจำว่าเธอไม่คิดจริงใจจะไม่สมัยความรักที่เธอ รักยังพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่เห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรัก ไม่มีทาง เห็นความฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักและพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสงมา ความฝันฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ทนใจเพียงแค่ตอนฉันทรมาน รักโดนลงน้ำหมดสะกดข้างในที่นั้นฉันรักเธอทันใด ที่ฉันเห็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองและชัดเจนว่าทุกสิ่ง ที่ใจฝันมาจะชอบเองจะชอบน้ำจะชอบเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำตรงนี้แต่ว่า แต่ยอมรับ มันรักซ่อนไว้ในใจฉันรักเธอ ฉันเธอ คิดไม่ได้สักทุกทีที่เธอเจอไม่คุยอีกสักทีคงได้เบอร์คงไม่บอกเธอว่าฉันหลงรักเธอ ส่งตามาให้เธอเป็นเราเธอจะให้เธอใจ อยากจะรู้ว่าทุกคนที่นี่มีแรงกระโดด อยากจะรู้ว่าเธอ นั้นเป็นเช่นไรตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน เรากันกันก่อน